สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อ
เกงในเข้าวิน
เจจะพามาหลอดตลาดมีพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของแม่น้องเท็นเริ่มมาอย่างหลอดตลาดเซโน เจโอ้ยเจเฮากำลังมาจะ ขึ้นบ้านใหม่น้องชายแล้วพี่น้องเอ้ย เจก็เลยพามาแวะตลาดเซโนเฮาซื้อของมากิน
นางจะเข้าธนาคาร
<laughs> นางสวยเลยโอ้ยพี่น้อง <laughs> สภาพเจ้เฮานะ
เล็กแหลมน่ะสิเสียบตีนนั่นเล็ก
เล็กสิเล็กลูกสิ้นนะเจ้มันจะเสียบขาเจ้าน่ะ โอ้โห
อย่า เดินตีนะคะ
ไก่บ่ไปดิไก่
ไปแม่เฮาย่างตลาดไหน อ้าวเป็นตลาด
เฮ้ยพูดย่างออก
ตลาดเซโน
กำลังขามหนทางพี่น้องเอ้ย พี่น้องมึงดูสภาพเจ้ โอ้บ่
กระโดดขวบแล้ว
คือมาเก่งแท้นะเจ้นะ กระโดดขวมคลอง จอย สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
บ่สีศพน่ะออกแล้ว ยังแดงอยู่นะเฮ้ยเนาะ มาเดินตลาดเซโนกันเด้อพี่น้อง ว่ามาย่างตลาดเนาะ
แม่ก็ไป ได้ปะไก่นะ โคนไก่
เย้ทำมาใกล้ก่อน
เอาไก่ไปแท้
<laughs> ห้ามใส่พายพี่ป่านั่นนะห้าม
ไปพี่บ้าง
ว่าน้องแพทเปียผมมันจะเพลงอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ยบ่เคยมาย่างตลาดแกงโกก <laughs> เห็นเครื่องรถไถถามเจ๊เครื่องหยังว่าซั่นเออตลาดเซโนว่าผิดพี่น้อง ก็จีโต มากับทีมงานเลยพี่น้องเอ้ย จักสิได้หยังมาฝากมินนี่ดอกมื้อนี้นะ แคทน้องแคทกับสิเตรียมมัน
มินนี่บอกว่าให้แม่น้องเท็นซื้อหมากลองกอง
อะไร โอ้ยพังดูพี่น้อง จอยแล้วก็เสียวก้นไปกินซะ ซื้อกบมาบ่ เบิ่งนำกันนะพี่น้องจังไสสาวจอยสิได้ซื้อกระเป๋าอีกบ่จังมื้อนี้นะ กระเป๋า <laughs> โอ้ย สาวจอยเลือกกระเป๋าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เรียกค่ะ
อืม
สืบ
พี่น้องก็ให้แยกกันละบาด <laughs> เจ๊หันมาเลยเจ๊
ให้แยกค่ะ
ก็ให้แยกกัน
เขาอย่าลุกที่เขาไปเขาแยก
อืม
ไม่กลัวลงที่
เขาแหงมันนอกบ่เคยเข้าเมือง
อืมบ่เคยมาเลยจักเทื่อนะเฮ้ย โอ้ยสุดงามกินฮอดน้องน้ำเด้เนาะ
ค่ะ
จอยเธอซื้อครีมมันนั่นแหละ
ยังค่ะ
ครีมทาหน้าเนาะ
จ้า
ตู่อยากได้อูนี่นะ
ไม่ใช่แหละอ้าวคนที่ซื้ออูเพิ่นบ่อยู่อูพี่น้องเอ้ย
คือมาแพงแท้ เอาใหม่บ่ เอาใหม่เอาใหม่ บักละสิ
เจใส่แดกจะซื้อบังคลามพี่น้องเอ้ย
กินบ่ได้กินบ่ได้แซ่บโค
เจกำลังหยอกเลาะหาพี่น้องเอ้ย
มันมีแนวเป็นตาซื้อ
ไป หาปลาพี่น้องเอ้ยเรื่องหยังดอกมาเบิ่งนำกัน เบิ่งผลไม้หลากไม้ผลไม้ มีบ่น้อ
โอ้ย
กบพี่น้องเอ้ยอาจอยซื้ออันกระต่ายมาฝากอัน แม่เพิ่น
แม่ ค่ะ
เอ็งว่ากำลังสิซื้อเพิ่นบ่ จีน้อยซื้อไปพอดีเฮ้ย จักพันก่อนนะ
13,000 กีบ
13,000กีบตกประมาณ
บ่ฮอด50 บาทจ้ะ
45 บาทบ่ ซื้อไปฝากอันทำแม่เพิ่นเคี่ยวหมากเนาะ
ได้ค่ะ
ฮู้ภาษาได้นางนี่พี่น้องเอ้ย
ยังมีตัวนี้ก็งาม
เนอะ
เขาหิ้วไปบ่
<laughs> จ่ายเงินแล้วประคองหายบัดนี้บ่าวมี <laughs> บ่
เขาเจ้าหิ้วไปแล้ว
หิวไปหมู่หิวไปแล้วจักเข้าไปทางใดเฮ้ย
ค่ะเนาะ
ไป
ค่ะค่ะถ้าอันเดียว ค่ะค่ะ
50,000
50,000
200
อันนี้ เฮ็ดบดบ่หรือเฮ็ดหยัง
เครื่องโลก็ได้เห็ดคอน
เอาครึ่งโลพอละมั้ง
คือมีนางฟ้าผสม
คือมีนางฟ้าผสมนำไหมค่ะ
น้อยเดียว
นางฟ้ามัน
เพราะมันในมันออก
เฮ็ดคอนแต่บ่แม่นเฮ็ดอัน
เพิ่นแล้วก็
เอาครึ่งโลก็พอละมั้งเฮ้ย
เอา
เอาครึ่ง
เออบ่มีมัก
คันเฮ็ดบดเฮาเป็นโลโลดอันนี้เฮ็ด
เออมันเฮ็ดนี่ก็แซ่บได้เฮ็ดบ้านเฮา
มักที่
บ่ทำแม่เฮาบ่มักปานใดอันนี้นะ
เนาะหมักไป
ถ้าแม่เฮ็ดบดเฮาเอาโลหนึ่งเลยนี่นะ
จ่ายเด้อ
ครึ่งโลพี่น้องเอ้ย
แล้วแบบเทียบบ่มีหรอก บ่เฮ้ย เจ๊แสดง
หือ
มักเที่ยวมี มักเพียค่ะ
คันแม่นเฮ็ดบดน่ะ เฮาเอาโลหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
หมากเพียมันมีเหรอ
หมากเขี้ยว
แม่
เคี่ยวอยู่ไหนพุ่น
น่าจะเนาะ
นี่ เขาไปแถวไหนเฮ็ด
ไป
ไปหามึงมาลองกองบัดนี้เนาะ ไป ผลไม้รากไม้พี่น้องเอ้ย ได้กระตาหมาคือแต่ว่าสาวจอย อุ้ย
ได้กำไรจะได้แต่คาซื้อแต่คาเลขไทยมัน
หอย เอามาขาย
ยังก็ล่ะ
ครับ
หอยน่ะ หมูผัด
หอยเดือพี่น้องเอ้ยเจ๊กำลังสนใจ
โอ้ยเดือเนาะ
อะไร
2 โล
30
โลครึ่ง
โอเค
หรือ35 30บ่แม่นบ่
จะว่าโลซาวโลครึ่ง
โลครึ่งกันแล้ว
30บ่
30กับพอดี100เจ๊ซื้อไปแล้วก็แบ่งเองกินนำเด้อเด้อ เองสิแบ่งเฮ็ดให้กินนำ
หมูหายแล้วก็แล้วแล้วเนาะหมูว่าโอ๊ยที่เด้อหอย
อืม
ไปแล้วล่ะหมู
หอยเดือพี่น้องเอ้ยเจ๊ซื้อหอยเดืออ๋อตัวเจ๊
ผัวเฮามา
ฮะ
ผัวเฮามา
พวกเฮามาก็ให้แม่น้องเทนนำเด้อเจ๊
ฉันก็หมักคือกันนะคะ
เอ้าจอย
สิหาของเขาแม่มากก่อนบัด
น้องแม่ไล่ดิ
โอ้ยค่ำนะเพิ่นมาฮอดบ้านเฮ้ยมันใกล้
เนาะ โอ้
บ้านเฮายังอีกไกลป้าปลาแดกเป็นตาแซ่บ
หอมต่องๆ ตัวนั้นสละหมากอันลองกองลองแกงเฮานะเฮ้ย
โอ้อยู่วังเอซี่พุ่นเด้อเฮ้ย
ข้างนอกกูบอก
อยู่ทางเอซี่
ไปเจ๊ย่างก่อน
นี่แหละค่ะปิดปาก
บ้านเฮามันมีโควิดอะไรเฮ้ยเอ้ยเจ๊เอ้ย เจ๊ได้บางหอยเดือ แต่ว่าแม่น้องเทนได้อันเฮ็ด เจ๊โวยวายเจ๊ไปโวยวายอันห่านกับเจ้าละมอนี่
เฮ้ยหมูกระทะนี่เลย
ใบละ70,000หมูกระทะ แม่นแม่นเฮ้ย
ทอน70
ปีละ15,000กีบพี่น้อง60 บาท
เพิ่มมาพอ
บ่ทันสุกบ่
บ่ เด็ด
เลือดยังย่อย
และยังน้อยอยู่
คือบ่จักสามปีกนะเฮ้ย
แม่
อีเมลเรามัก
อืม สี่แล้วเป็นยังสาม
เออ
อ่า
แต่เงินพี่นะน้อง เจ๊เอาจากแม่ละเจ๊เจ๊กับแม่สองเจ้าได้บ่ติ
นี่คืออะไร
ปีละ 15
เฮ้ย 15,000ทอน70ตัวนี้กัน เฮ้ยสามวิอันนั้น
อ่า
ไปตาแซ่บเนาะ
สามวิซาว
แพง
ทอน70อันนี้กัน
ไป
ไม่เอาค่ะ
ได้ปิ้งนกพี่น้องเอ้ยไป
เอาใจมันซื้อใส่ไปนะ
เจนซีมะกล้วยบ่
ถุงเท่าไหร่
เบิดนี่30
โลละ20,000ไหมคะ โลละ20,000โลครึ่งก็เลย30ก็พอดี
แหละ หอยปกติ40,000ได้
แม่นแม่น
โล40ได้หอยนี่หอยหอมเลยโล50
โลครึ่ง
แน่พอซื้อ
โดย
อืม
เจเลือกส่งพี่น้องเอ้ย มันซอยเจเลือกเด้อพี่น้องเด้อไว้ใส่เกี่ยวข้าวว่าซั่น สาวจอยซื้ออีกแล้วสาวจอยก็ซื้อเจก็ซื้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งผลไม้กับพี่น้องเอ้ยจะสิได้ดอกผลไม้นี่นะเจมีบ่นี่นะ ตามดูลองกองโลเท่าไหร่ เท่าไหร่เฮ้ย ฮอดโลอยู่หา
ถึกตีนกูรถ ก็ใหม่มีบ่
หาเอาใหม่บ่ได้บ่
บ่ คันนั้นก็ไปเปลี่ยนให้ควันไทยฮุบไปให้
พี่น้องเอ้ย หิ้วเต็มไม้เต็มมือเลยเจ้เฮา
หมากเขียวให้ใช้หาคือ
หมากเขียว
แม่สั่งไง
พี่น้องเอ้ย หิ้วเต็มไม้เต็มมือแล้ว สาวจอยก็ได้ขันหมากมาให้มันเฒ่าแม่ แล้วก็ลาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จะพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี อยู่ดีมีแฮง ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว